สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับคลิปนี้นะคะ Volley Crazy จะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปดูคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย หลังจากที่ได้ดูการแข่งขันแมตช์ระหว่างไทยกับอาร์เจนตินาในรอบที่สอง รอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี โดยผลจากการแข่งขันในครั้งนี้ ทีมชาติอาร์เจนตินาชนะทีมชาติไทยไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์กันนะคะ ว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยจะพูดถึงแมตช์การแข่งขันในครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับความคิดเห็นแรกกล่าวว่า น่าภูมิใจแทนเบอร์ สิบห้า มากค่ะ เซตได้แค่นี้ เป็นกัปตันทีมชาติได้ด้วย สำหรับความคิดเห็นของท่านถัดมากล่าวว่า ส่วนตัววันนี้ชอบลิฟเบอร์สี่ เบอร์สิบหก เบอร์สิบเจ็ด ค่ะ หวังว่าน้องๆจะพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีกนะคะ เบอร์สิบเจ็ด ถึงจะอวบ แต่ก็เล่นคล่องตัวมากค่ะ เชียร์เชียร์ ท่านถัดมาได้มาตอบใต้เมนต์นี้ไว้ว่า สิบเจ็ด ดูช้า แต่นางเอาตัวรอดได้ทุกลูก เป็นแต้มตลอด และเจ้าของคอมเมนต์ก็ได้มาตอบกลับว่า นี่คือส่วนที่น้องต้องไปพัฒนาตลอด และต่อยอดให้ตัวเองค่ะ แต่จากการเล่นคือดูเด่นกว่าเพื่อน และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า เสียใจด้วยค่ะ ไม่เคยเห็นวอลเลย์ไทยเป็นแบบนี้มาก่อน แต่ก็ตามเชียร์ทุกแมตช์ และคอมเมนต์ถัดมาก็ได้มาถามเพราะความสงสัยว่า อยากจะรู้จริงๆ ไม่ซ้อมรับลูกเลย รับลูกตบไม่ได้สักลูกเลย และคอมเมนต์ถัดมาได้มากล่าวว่า ถ้าเบอร์หนึ่งได้ลง แต้มคงไม่ห่างขนาดนี้ และท่านถัดมาได้มาตอบใต้คอมเมนต์นี้ไว้ว่า เบอร์หนึ่งทำบอลเสียตลอดค่ะ ไม่ผ่าน เหมือน สิบสอง เลย หนึ่งกับ สิบสอง แย่พอๆกัน และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์โดยการเดาไว้ว่า ไม่เปลี่ยนเพราะเป็นเด็กปั้นหรือเปล่า โค้ชคงจะดันให้น้องมีประสบการณ์ในเกม เดาล้วนๆ และมุมมองของท่านถัดไปก็ได้กล่าวไว้ว่า โทษแต่น้องเบอร์สิบห้า ไม่ดูตัวตบเลยค่ะ ตบเปราะบาง ไม่มีตัวตบเด็ดขาด และบอลแรกก็ไม่ดีค่ะ และท่านถัดมาก็ได้กล่าวถึงการเล่นของนักตบสาวไทย ยู ยี่สิบ ไว้ว่า ผิดคาดมากๆ เคลื่อนตัวช้า ไม่มีไหวพริบเลย บอลหลอกเขายังไม่มีเลย ไม่เข้ากันเลย เขาตั้งใจเล่นดีที่สุดแล้วเหรอ คนละเรื่องกับยุคบุ๋มบิ๋ม เพียว ทัดดาว และท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า โค้ชไม่เอาไหน และท่านถัดมาก็ได้มาให้ความเห็นของการเซตของเบอร์ สิบห้า ไว้ว่า เบอร์ สิบห้า เซตลอยโด่งช้าๆ กว่าจะตกลงมา เขาก็ตามมาบล็อกแล้ว แต่โค้ชก็ไม่เปลี่ยนออก และความคิดเห็นถัดมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ความคิดเห็นของท่านสุดท้ายได้กล่าวไว้ว่า ก็โค้ชรู้ชะตาตัวเอง อย่างนี้มันต้องโละทั้งโค้ชและเด็กนะ สมาคม และก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย ที่ได้รับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด คู่ระหว่างทีมชาติไทย พบทีมชาติอาร์เจนตินา จากการแข่งขันในแมตช์นี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถเม้นต์กันเข้ามาได้ ที่ใต้ด้านล่างคลิป ขอความร่วมมือทุกท่าน กรุณาเม้นต์อย่างสุภาพ และไม่ใช้คำหยาบคายนะคะ และก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ และกลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ ทางช่องของ Chanisnan Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ